เอาล่ะในบ่ายแก่ๆของวันหนึ่งฉันนั่งจดปริมาณขยะในรัฐโอไฮโออยู่ ขยะ single use นี่มันเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลในช่วงนี้ แต่โอ้ไม่นะ ฉันเขียนผิดนะ แล้วฉันก็ต้องการหายางลบมาลบ แต่ว่าเจ้ายางลบมันได้อันตรธานหายไปอย่างไร้ร่องรอย ฉันจะทำยังไงดีนะ จะต้องจ้างคุณนักสืบจอชมาช่วยฉันหรือเปล่าแต่เขาคงไม่ว่าง แต่ทันใดนั้นเองฉันก็ได้คิดออกว่าฉันได้มีตัวช่วยที่ฉันเก็บไว้ในลิ้นชักมันก็คือ ที่ใส่คุกกี้และใส่อาหารที่คุณป้ามานาทีให้ฉันในช่วงปีใหม่นั่นเอง ฉันนำสิ่งของอุปกรณ์สำนักงานต่างๆ เอามาใส่ในช่องต่างๆและนั่น ฉันก็ต้องเก็บช่องหนึ่งไว้ใส่ยางลบของฉันแน่นอน เอาละคราวหน้าถ้าคุณมีปัญหาอย่างฉัน ฉันอยากจะแนะนำให้คุณได้มีไอเดียการใช้ซ้ำหรือว่าการนำกลับมาใช้ใหม่ในแบบนี้ เพราะมันจะช่วยลดปริมาณขยะในรัฐของเราได้อย่างมหาศาลเลยทีเดียว แล้วมันก็ทำให้ลิ้นชักของเรานั้นสวยงามมากขึ้นอีกเยอะเลยคุณว่าไหม